จบแบบเหนือชั้น ทีมลมกรดไทย คว้าทอง สี่ เอ็กซ์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ มกรีฑาฟิลิปปินส์แชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบห้า การแข่งขันกรีฑาฟิลิปปินส์แชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบห้า ที่จัดขึ้นณสนามนิวคลาสซิตี้สเตเดียมเมืองคาปาส ประเทศฟิลิปปินส์ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประเภทวิ่ง สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ เมตรชาย ทัพลมกรดทีมชาติไทย ที่ประกอบไม้ที่ หนึ่ง นนทวัฒน์ภักดีจิต ไม้ที่ สอง คุณพัฒน์ไกรจันทร์ ไม้ที่ สาม ธีรพัฒน์งามนา และไม้ที่ สี่ จิรายุ ปลีนารัม ผลการแข่งขันปรากฏว่าทีมลมกรด สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ มไทย สามารถสปีดเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่ หนึ่ง ด้วยเวลา สามนาฬิกาสิบแปดนาที สิบคว้าเหรียญทองมาครองได้สำเร็จถือเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ให้กับวงการกรีฑาไทย ขณะที่เหรียญเงินตกเป็นของทีม University of Santo Tomas ที่ทำเวลา สามนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที สิบห้า วินาที และเหรียญทองแดงเป็นของทีมโกมิงคอลเลจที่ทำได้ สามนาฬิกายี่สิบสองนาที สี่สิบเจ็ด วินาที นอกจากนี้ทัพกรีฑาไทยยังเก็บเพิ่มอีกหนึ่งเหรียญทองในวันสุดท้ายจากประเภททุ่มน้ำหนักด้วยผลงานของกิติพงษ์บุญมาวันเจ้าของแชมป์ซีเกม สองพันยี่สิบสาม โชว์ฟอร์มแกร่งสมราคาทุ่มน้ำหนักได้ไกลถึง หกสิบห้าจุดหนึ่งเก้า เมตรคว้าเหรียญทองมาครองให้ทัพไทย สรุปผลงานทีมกรีฑาไทยในศึกฟิลิปปินส์แชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบห้า เหรียญทอง หก เหรียญ สุเบนรัตน์อินแสง ขว้างจักรหญิง อารีรัตน์อินทดิต ทุ่มน้ำหนักหญิง จริยาวิชัยดิต พุ่งแหลนหญิง จิรายุปลีนารัม วิ่ง สี่ร้อย เมตรชาย กิติพงษ์บุญมาวัน ทุ่มน้ำหนักชาย ทีมวิ่งผลัด สี่ เอ็กซ์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ เมตรชาย นนทวัฒน์ คุณพัฒน์ ธีรพัฒน์ จิรายุ เหรียญเงินหนึ่ง เหรียญ อาริสาเวลุวนารักษ์ วิ่งข้ามรั้ว หนึ่งร้อย เมตรหญิง เหรียญทองแดงสอง เหรียญ สราวุธนวลศรี วิ่ง สองร้อย เมตรชาย อาริสาเวลุวนารักษ์ วิ่งข้ามรั้ว สี่ร้อย เมตรหญิง